ค่ะ ต่อมานะคะ จะมาปิดปรับปรุงรายการวันที่ สามสิบเอ็ด กันต่อนะคะ รายการที่ สี่ ค่ะ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ เข้ามาที่ Workflow ค่ะ ขออภัยนะคะ ให้เราเข้ามาที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ เข้ามาที่ Workflow ค่ะ แล้วเข้ามาที่ลงรายวันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดโอเคค่ะ ให้เราเข้ามาที่ เอฟ สาม นะคะ เพื่อทำการเพิ่มรายการค่ะ ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ ตรงช่อง type นะคะ ให้พิมพ์ C ค่ะ ค่ะ รายการก็จะขึ้นให้เรานะคะ ถามว่าต้องการปิดบัญชีถึงเดือนไหนนะคะ ก็จะปิดถึงเดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด นะคะ เราไม่ต้องแก้ไขนะคะ ให้กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะขึ้นรายการให้เรานะคะ ให้เราปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดอันที่หนึ่งเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็รอรายการขึ้นนะคะ ค่ะ รายการแรกนะคะ สินค้าสำเร็จรูป รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จปลายงวดเข้าบัญชีต้นทุนขาย จำนวนเงินเดบิต สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รายการที่สอง สินค้าสำเร็จรูป รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขาย จำนวนเงินเครดิต สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และรายการที่สามนะคะ ต้นทุนขาย รหัสบัญชี ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ปิดบัญชีสินค้าปลายงวด จำนวนเงินเดบิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เราก็จะเห็นทางด้านยอดรวมนะคะ ยอดรวมจะเท่ากับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดปุ่ม Exit เพื่อทำการบันทึกค่ะ แล้วเขาจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ให้กดปุ่ม yes ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อทำการออกค่ะ กดปุ่ม yes ค่ะ กดปุ่ม Escape เพื่อทำการออกอีกครั้งค่ะ กดปุ่ม Cancel ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะลองพิมพ์รายงานสินค้าคงคลังนะคะ ให้เข้ามาที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ เข้ามาที่ Workflow นะคะ ให้เราคลิกที่หัวข้อย่อยค่ะ เข้ามาที่ Master File ค่ะ Set up Master File ค่ะ เราจะเลือกที่คลิกหัวข้อย่อย เลือกรายงานสินค้า และ Price List นะคะ เลือกรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือค่ะ ขออภัยค่ะ ให้เรามาคลิกที่หัวข้อย่อยนะคะ ตรงบริหารสินค้าคงคลังค่ะ เลือกรายงานสินค้าค่ะ และ Price List นะคะ ต่อมานะคะ เราจะเลือกรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นยอดให้นะคะ ให้เรามาดูตรงยอดคงคลังค่ะ ให้เราเปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มโอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็จะปริ้นดูนะคะ ว่าตรงกับที่โปรแกรมปิดให้อัตโนมัติหรือไม่นะคะ ค่ะ ค่ะ พอเราดูแล้วนะคะ ก็จะได้ยอด ก็จะได้ยอดตามที่เราขึ้นนะคะ ก็คือตรงตามนั้นนะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อทำการออกค่ะ ค่ะ กดปุ่ม Cancel อีกครั้งค่ะ สำหรับรายการนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ